เราก็จะเอางาน พี วี ดี เนี่ยมาใหญ่ขึ้นกว่าการที่เราเป็น Register แต่ก่อนเราเป็นแค่นายทะเบียน ตอนนี้เราจะเอาเรื่องเชิงนโยบาย นวัตกรรม การทำให้มันดีขึ้นเนี่ยมาเป็นงานหลักเราเลย เพราะว่าอันนี้เป็นเป้าหมายเลยเราอยากจะเห็นการออมระยะยาว
สวัสดีครับ ประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุน เปิด Season ใหม่ต้อนรับปีมังกรทองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีโอกาสได้ร่วมพูดคุยสัมภาษณ์พิเศษ คุณพรอนงค์ บุษราตระกูล เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งท่านเป็นเลขาธิการกลต.คนใหม่ที่เพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา ประชาชาติเวลจึงได้หยิบบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนเกี่ยวกับการเดินหน้าแก้ไขกฎหมาย รวมถึงแนวทางการผลักดัน การยกระดับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือ Provident Fund ให้ตอบโจทย์การออมภาคบังคับของประเทศ ไปติดตามกันว่ากระบวนการต่างๆ ตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรกันบ้างครับ
รอบนี้เนี่ยเราปรับหลายเรื่อง แก้ทั้งในเรื่อง Digital Asset ที่ Substance เป็นหลักทรัพย์ เราก็ย้ายมาอยู่พรบหลักทรัพย์ แก้เรื่องของตัวอำนาจตามกฎหมายในเรื่องของการเป็นพนักงานสอบสวน การป้องกันพยาน แก้ในเรื่องของ พี วี ดี นะคะ ให้มันเป็น Qualified พี วี ดี งั้นค่อนข้างจะเป็นการปิดแก็บหลากหลายเรื่องมาก มันก็เลยอาจจะใช้เวลา แต่ตอนนี้อยู่ในชั้นของกฤษฎีกาค่ะ แต่ท้ายสุดเดี๋ยวมันก็ต้องไปผ่านสภา ไม่ก้าวล่วงที่ไปบอกระยะเวลา แต่คงใช้เวลาค่ะ เรื่องหนึ่งที่อยู่ในโครงสร้างที่เราปรับไปด้วยเนี่ยก็คือเรื่อง พี วี ดี ในโครงสร้างเนี่ยเราเอากล่อง พี วี ดี ออกมาให้มันชัดขึ้นเลย เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเป้าหมายเลยเราอยากจะเห็นการออมระยะยาว และถ้าใครที่เขาทำ พี วี ดี อยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นระบบสมัครใจ เราก็อยากให้เขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนผ่านไปหาระบบภาคบังคับที่เป็นรองรับกฎหมาย กองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติได้ งั้นเราก็จะเอางาน พี วี ดี เนี่ยมาใหญ่ขึ้นกว่าการที่เราเป็น Register แต่ก่อนเราเป็นแค่นายทะเบียน ตอนนี้เราจะเอาเรื่องเชิงนโยบาย นวัตกรรม การทำให้มันดีขึ้นเนี่ยมาเป็นงานหลักเราเลย ในเชิงนโยบายเนี่ยค่ะ ถ้าพูดภาษาง่ายๆ คือเราจะไปยกระดับ พี วี ดี ที่มีอยู่เนี่ยนะคะ มันเป็นคำว่า qualify พี วี ดี คำว่า qualify พี วี ดี ก็คือว่าเขาต้องมีวิธีปฏิบัติเนี่ยเหมือนกับแนวทางของกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาตินะคะ เพื่อที่ตัวที่เป็นธุรกิจไหนที่ดูแลลูกจ้างตัวเองโดยการมี พี วี ดี อยู่แล้ว พอ พี วี ดี นั้นมันอัปเกรดขึ้นมาเป็น Qualified พี วี ดี คุณก็สามารถที่จะเอาตัวนี้ไปทดแทนกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติที่เป็นภาคบังคับได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อัปเกรด คุณก็ยังมี พี วี ดี ของคุณอยู่ได้เป็นสมัครใจ แต่คุณก็ต้องมีระบบนั้น นะคะ อย่างนี้เป็นต้น คนนี้ก็มีระบบดีๆอยู่แล้ว แต่เขาก็ต้องอัปเกรดบ้างนะคะ เช่นต้องมี Auto Enrollment พนักงานมาเลือกไม่ได้แล้วนะ คุณต้องบังคับเข้าเลย นี่พนักงานใหม่ พนักงานเก่าเข้าอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอะไรที่สำนักงานเนี่ยจริงๆช่วงก่อนที่เดนจะเป็นเลขาเดนก็อยู่อนุชุดพวกนี้นะคะ ก็เราทำมาเป็น สอง ปีละเพื่อจะรองรับตรงนี้ ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เรามองในเชิงนโยบายก็คือมันไม่ใช่แค่บังคับออมอะค่ะ มันต้องออมเป็นด้วยนะคะนโยบายที่ใช้ในการลงเงินกับ พี วี ดี เนี่ยมันควรสอดคล้องตามฐานความเสี่ยง เช่น คุณอายุยังน้อยอะค่ะ คุณออมแล้วคุณไปเลือกแผนไม่เสี่ยงเลย มันโตไม่ทันหรอก เงินเราก็น้อยอยู่แล้ว เพราะเราเพิ่งอายุน้อยๆ เงินเดือนเราน้อย ต่อให้เราออมทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็ได้เงินน้อยมาก งั้นมันก็ควรจะไปอยู่ในแผนที่มันมีความเสี่ยงสูงหน่อย เพื่อที่จะรับความเสี่ยงได้ เพราะมันเป็นการออมระยะยาว พวกนี้มันก็จะไปปรับเช่น default plan ให้มันเป็นเรื่องของพวกเช่น life path อย่างนี้เป็นต้น อันเนี้ยมันก็ต้องอาศัยจากผลการศึกษา อันไหนที่ยังภาคบังคับไม่ได้ เราก็เป็นการโปรโมทให้ความรู้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น อยากได้ coverage สูงขึ้นนะคะ อยากได้คนมาอยู่ในแผน พี วี ดี เยอะขึ้น อยากได้นายจ้างเห็นความสำคัญมากขึ้น จริงๆเนี่ยก็เยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับประชากรส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เรียกว่ายังน้อยมาก ในความหมายคือเทียบกับประชากรที่เป็นลูกจ้างอะนะคะ ช่วงโควิดก็จะมีการยกเลิก อันนี้ก็เข้าใจได้นะคะ เพราะว่าต่อให้เราออมระยะยาวยังไงเนี่ย ในจังหวะที่มันเป็นวิกฤตเนี่ย บางทีด้วยเม็ดเงินอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย นายจ้างก็มีปัญหา ลูกจ้างก็มีปัญหานะคะ
การออมเพื่อการเกษียณยังคงเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับ เพราะความพร้อมของคนไทยที่จะพึ่งพาตนเองได้หลังการเกษียณยังมีไม่มากพอ และทั้งหมดคือประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุนในสัปดาห์นี้ ฝากติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์เวลา สองทุ่มทาง Facebook YouTube และ TikTok ของประชาชาติธุรกิจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ